มาแล้วครับผมมาแล้วตัวที่สองมาแล้วครับ โอ้ โปเก่งครับผมโปเก่ง จัดมาแหมแล้วครับโอ้โห นี่เห็ดลมนะครับ หรือว่าเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่นี่ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้มาเสาะหนอครับ <laughs> ช่องเฮา บ่ยึดติดกับ จอมเบ็ดอย่างเดียวนะครับ วิธีทำมาหากินนะครับ ติดตามชมครับผม ฟังแก้ยังเหรอ
เอาไปเพื่อบ้านทำไม เกลือไปเลยจ้ะ
ก็ไล่ตัดแล้วไง เดี๋ยวก็แกะไง
ใช้กำมือ
มันมีใหญ่ไหมไหน
ไหน แล้วนี่ด้วย
ตัวห้วยนี่ไป เฮ้ยตัว คือน้อยอยากกัน ไม่หรอ
ไม่ใช่เป็นส้มนอโมงอย่างเนาะ
นี่กัน เก้าฮะกัน ดีผมไปจอดรถให้น่ะ อย่า
ถ้ามันแข็งก็จะตัด
นี่ เจ๊ปูอย่าไปแปลงนอส้มไง กระสอบก็มีเอาใส่ถุงเสื้อให้อยู่ โอ้นี่เนาะ ยาวไปหมด ขึ้นไปกัน แม่งลง มีไหม มีรออยู่ในห้างนะ
หน่อเน่า
โอเค นี่ครับผม เอาไปแป่งนอส้มครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไปพอแถมที่หนึ่ง นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอาไปแป่งนอส้มครับ
มันยอดมาก
โอเคครับเดี๋ยวเอาไปพอแถมที่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวกันเนาะปลานี่หางหนึ่ง นี่ครับผม นี่ โอ้ย
นี่ห้องหาซ้อนรถไม่ไม่ก็
อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาย้ายมาแฮมตี้นะครับ นี่ เจ๊ปูอย่าไปแป่งนอส้มครับ ก็ละอันที่นอนให้เราเหมือนกันไหม
อืมเป็นไง
นี่ครับผมอันนี้หน่อไม้บงนะครับ
มันเป็นแมง
นี่เหรอ
นี่มันเป็นยา
ย่าไหมยัง
เนี่ยแก้โรคซะบ้าง
เราไปเยอะอย่าง นี่อย่างกิน
เอาไปลวก
ว่าไป
นี่ เอาไปลวกเอาไปพัด คนเอาไปปลูกห้ามมันแบบติดอะ
ดึงไปเลยดึงไปปลูกอะ แม่นบ่ ฮะ
มันเจ๋งเนาะบง
น้อยหมอ ผมเดี๋ยวเราจะพลิกบ้านกันนะครับ ได้สักหน่อยนะครับหนอเอาไปแปลงหนอส้มนะครับ ไอ้เจ๊ปูแอบอยู่ที่ลำเหลือกลัวออกกล้องนะ
เออ
โอเคครับ
เออเลย
ฝากติดตามชมนะครับ ช่องวิถีวันหยุด Bay Aof like นะครับ ไม่ได้ยึดติดนะครับว่าอย่าไปเยี่ยอย่างเดียวนะครับ หากินไปเรื่อยๆครับ ตอดแห่อย่างพวกแล้วแต่นะครับเซาะจอมเบ็ดจอมป่าเซาะนอเซาะอย่างนะครับเดี๋ยวเขาจะบ่มีกำหนดนะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับ โอเคนะครับครับเดี๋ยวเราจะไปแปลงนอส้มกันที่บ้านนะครับ แปลงนอใส่ขวดไว้นะครับ เจ๊ปูจะเป็นคนทำนะครับ นี่นะครับ <laughs> โอเคครับติดตามชมครับ ผมเฮดมา <laughs> นอนะครับนอที่ไปซ่อมากันเมื่อกี้ครับโอ้ ยอดครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังซับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ขวดนะครับผมแป่งนอส้มนะครับ นี่ เอาไปเอามีดครับอ่ะ ครับเนี่ย ครับใช้มือเราไง
แล้วยังมานุ่งเสื้อ
มีดนะมีดนะ
ไปนุ่ง
เอ้ยเราไปซอกขวดกัน
ไปใส่เสื้อไว้
นี่ครับเต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ขวดกันครับ ติดตามชมครับ โอเคครับตอนนี้เราจะเอาเกลือใส่นะครับนี่นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มันจะเค็มเค็มเค็มหน่อยก็ครับ อันนี้เค็มเกลือนี่มันใจนะเค็มขี้มือเจปูนะ
เหมือนสลามเลยอ่ะ
ทำเองกินเองนี่เลยพอ
แม่เหมือนสลามเลยอ่ะ
เจ้า
มียาทานสลาม
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ กะประมาณเอานะครับ เกลือนะครับ ใส่หน้าก็จะเค็มนะครับ ในบวกขี้มือไปแหมนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่ขวดที่ไว้นะครับ มันจะเก็บไว้กินได้นานๆครับผม
ไม่ต้องใส่น้ำนะ
น้ำไม่ต้องใส่นะครับ
มันจะมีน้ำหนองกับน้ำเกลือผสม
เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเองนะครับ น้ำนอกับน้ำเกลือผสมกันนะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคนนี้ทำมาไว้2 อาทิตย์แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เก็บไว้ได้แหมเมินนะครับก็น่าครับจนลูกอายุ5 ขวบยังได้กินอยู่นะครับ
ที่โวแต่ว่า
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้2 ขวดอยู่ครับขวดที่3ตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหาขวดมาใส่ครับนี่ครับ ยังมีแหมเยอะ
ร้อน
โอเคนะครับ สำหรับทริปภารกิจ ตามหาหน่อมาแปลงหน่อส้มนะครับ เรียบร้อยครับผมเสร็จสิ้นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ